สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาลูกสาวมาสนามเด็กเล่นนะคะ นัดกับเพื่อนนะคะ นี่ค่ะลูกสาว
Nini, guarda!
Sì, brava นะคะนี่นะคะ ที่สวนนะคะ สนามเด็กเล่นนะคะ แต่ยังไม่ค่อยมีคนนะ ปลอดภัยค่ะ นี่นะคะ ลูกสาวนะคะ นี่คุณสามีนี่เพื่อน นี่ เช้าเช้า นี่นะคะ ก็เป็นสวนเล็กๆ อันนี้ออกมาข้างนอกกันนะคะ พรุ่งนี้ลุยงานต่อนะคะ ลุยวันนี้กันนะคะ พาลูกสาวมาเดินเล่น นะคะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ใครเข้ามาบ้างเอ่ย นะคะ สวัสดีค่ะ ที่นี่อิตาลีนะคะ กำลังอันนี้อยู่เนาะ ออกไปข้างนอกนะคะ ต้องมีแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ แอลกอฮอล์ตัวนี้นะคะ ช่วยบำรุงมือนะคะ โอ้บำรุงมือเราเป็นอย่างดีเลยนะคะ ไม่ทำให้มือเราเหี่ยวนะคะ เมื่อก่อนนี้เนี่ยมือเหี่ยวมากนะคะ ไม่มีนี่เลย แต่นี้พอนี้ใช้ตัวนี้นะคะ ก็คือแบบช่วยได้ดีมากเป็นเจลนะคะ เป็นแอลกอฮอล์นะคะ ก็คือเจลแอลกอฮอล์นะคะ เช็ดมือนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เช็ดหน้านะคะ ออกไปข้างนอกก็ต้องพกด้วย พกหมดนะคะ พกไปหมดเลยนะคะ ทั้ง สุขภาพนะคะ ใส่ใจสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็ ใส่ใจในเรื่องการออกไปข้างนอกนะคะ ต้องพกพาแอลกอฮอล์อะไรดีนะคะ แต่นี่ถ้าใช้แอลกอฮอล์ตัวนี้นะคะ ก็ช่วยบำรุงมือได้ดีมากๆเลยนะคะ ผิวทำให้ เนี่ยมือของนี้นะคะ ดูนะคะ ไม่เหี่ยวย่น เมื่อก่อนเหี่ยวย่นคือแบบ เหมือนมือคนแก่นะคะ แล้วก็ให้ลูกสาวใช้ด้วยนะคะ ลูกสาวก็ไปเที่ยวเนี่ยค่ะไปสนามเล่นไปข้างนอกอะไรเงี้ย ก็พกพามาด้วยนะคะ อยู่ในกระเป๋าเนาะ เมื่อกี้ นี่ค่ะ นะคะ ดูนะคะ แสง โอ้ <laughs> กำลังสนุกสนานเลยนะคะ อย่างงั้นก็ขอตัวก่อนนะคะ ขอมาทักทายทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ